ค่ะได้ค่ะ
นะครับเรียกแบบ คุ้นเคยกันนะครับชื่อเข็มดีกว่าต้องให้คุณเข็มพูดถึงชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กก่อนเพราะว่าได้ยินมาว่าคุณเข็มเองเนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
ตอนเด็กๆจะอยู่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกซะส่วนใหญ่
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผม ย้ายไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
ไปครั้งแรกจริงๆอะค่ะก็10ขวบอะค่ะแล้วไปด้วยตัวเองไปกับน้องสาวน้องนี่8ขวบ
อื ม
แล้วก็เดินทางไปเรียนที่ออสเตรเลียค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ส่งที่แค่ที่
อืม
airport นะคะ
อ่า
แล้วก็ <laughs> ขึ้นเครื่องบินเองมีญาติมารับที่นู่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วก็เรียนออสเตรเลียแล้วก็ ในเรื่องเคพอดีเขมเป็นคนที่ชอบเรียนทางด้านศิลปะไงคะ
ครับ
ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็ก
อืม
คุณแม่ก็เลยอยากให้เรียนทางเรื่องดีไซน์ก็เลยย้ายเข็มไปเรียนที่อังกฤษ
อืม ครับผม
ค่ะ
คือ10ขวบเนี่ยเริ่มไปใช้ชีวิตเมืองนอกตอนนั้นคือไปเรียนต่อหรือเปล่า
ก็ยังไม่ถึงขั้นนั่นคือเหมือนเป็นเรื่องเป็นการทดลองมากกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเขมเป็นคนอยากจะไปนะคะไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่ส่งไปคือเขมมันอยากจะไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขมเป็นคนรักสัตว์ตั้งแต่เด็ก
อื ม อืม อื
แล้วก็เคยมีญาติเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยเอาจัวจิงโจ้กับหมีโคอาล่าเนี่ยเอามาตุ๊กตาเนี่ยมาให้เขม
ม ครับ อ๋อ ตุ๊กตาอ่า
เข็มก็เลยแบบเอออยากไปออสเตรเลียเพราะอยากไปอยู่ใกล้จิงโจ้กับหมีโคอาล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื ม แล้วไปอยู่นานไหมครับตอนนั้นไปออสเตรเลีย
ก็สักพักหนึ่งเลยอะค่ะก็10 ขวบอะค่ะแต่ร้องไห้ตลอดเวลาจะกลับบ้านแล้วก็ย้ายไปอังกฤษเพราะว่าเขมอยากเรียนทางด้านดีไซน์นะคะแล้วพอดี
อืม อืมอืม อ๋อ
ในตอนนั้นเนี่ยคือยุโรปเป็น main เป็นเขาเรียกว่าทวีปที่เจริญในเรื่องของแฟชั่นดีไซน์หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยค่ะเขมก็เลยไปเรียนทาง
ศิลปะ ครับอืม ทางด้านนั้น
ไปทางนั้นเลยใช่
ครับผมก็มีความรู้ด้านกราฟิกเลย
ก็จริงๆต้องบอกว่ามัธยมเข็มเรียนตั้งแต่มัธยมปลายมัธยมปลายนี่คือเรียนในเรื่องของ Art and Design แล้วก็เรียน History of Art เพราะฉะนั้นก็เรียนจะเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของศิลปะทั้งหมดในยุโรปด้วยค่ะ
ได้ยินว่าตอนกลับมาตอนนั้นก็เคยเป็นแอร์โฮสเตสด้วย
งานแรก
งานแรกเลยเป็น job แรก
ใช่
ทำไมเรียนจบดีไซน์แต่ว่าไปเป็นแอร์ได้
เป็นความใฝ่ฝันของเข็มที่เข็มอยากเป็นเพราะว่าตอนเข็มไปเมืองนอกตั้งแต่เด็กเนี่ย10ขวบเนี่ยขึ้นเครื่องบินเองแล้วก็ไม่มีผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเข็มต้องทำเองหมดและพี่ๆกับพี่พี่แอร์กับพี่พี่สจวตเนี่ยคือดูแลเข็มดีมากเนาะแบบคุณน้องคะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วคือถึงแม้ว่าเข็มโตขึ้นแล้วไม่ใช่10ขวบแล้วเนี่ยจนแบบมาจะ10กว่าเนี่ยพี่ๆก็จะดูแลตลอดเวลามีไปช่วยกรอกพาสปอร์ตมีของให้มีอะไรเงี้ยคือคอยเข้ามาคุย take care ตลอดเวลาก็เลย คิดว่ามันเป็นการที่แบบน่ารักดีแล้วก็คืออยากจะลองทำคือเหมือนแบบคือตอนนั้นเด็กๆคิดว่าพี่แอร์เป็นพี่นางฟ้าอย่างนั้นจริงๆอะ
อืมอือฮึ ครับครับ อืมแล้ววันหนึ่งเข้าไปทำงานจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มันก็ไม่เหมือน
อย่างที่เราคิด
กับที่ละที่อาถูกใช่ค่ะคืองานก็หนัก
ครับ อือฮึ
นอนก็น้อยและยังบางทีต้องมาคอยดูแลผู้โดยสารใช่ไหมคะ
อืม ครับ
มันก็จะมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นจากเพื่อคือมันก็จากหลายๆผู้คนหลายๆประเทศก็มี
อืม
เขาเรียกว่านิสัยใจคอต่างกันเนี้ยค่ะ
ครับครับ
แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกเพราะว่าตัวเข็มเองก็สนุกกับการบริการใช่ไหมคะแล้วก็สนุกกับการที่ได้ไปเปิดหูเปิดตา
หลังจากนั้นปุ๊บก็ย้ายมาทำงานด้านไหนต่อครับผม
ตอนที่ออกจากเป็นแอร์เนี่ยก็กะว่าจะพักตอนนี้ก็ยังไม่มีงานก็เหมือนตกงานนะคะก็
ครับ อืม อืม
เล่นๆลาไปเรื่อยๆจนเพื่อนโทรบอกว่าเออลองมาสมัครงานนี้ไหมเพราะว่าด้วยภาษาที่ของเขมที่ได้เนี่ยแล้วพอดี ตอนนั้นเนี่ยบริษัทภัทรเนี่ยมาร่วมกับบริษัทแมริลินช์นะคะแล้วก็มีฝรั่งเข้ามา
ครับผม ครับ
ทางบริษัทภัทรเขาเลยติดต่อเข็มเข้ามาเข็มก็เออเริ่มไปเป็นเลขา ไปเป็นเลขาเขาเรียกว่า Chief Administrative Officer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มอืม
สักพักหนึ่งนายเข็มก็บอกว่าเข็มอ่ะเก่งแบบ qualify over qualify ที่จะเป็นเลขา
อ่า ครับ
ก็เลยย้ายเข็มไปอยู่แผนกอื่นไปอยู่แผนกเขาเรียกว่าวานิชธนกิจอะค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เลยได้อยู่ตรงนั้นก็เลยอยู่ตรงนั้นก็ได้สนุกนะคะก็ได้ออกไปทำงานไปเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้ไปเรียนรู้ก็จริงเข็มว่ามันเป็นงานที่น่าสนใจนะคะและเข็มก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ได้ประสบการณ์เยอะเพราะว่าเข็มเนี่ยเริ่มจาก ความรู้ที่ศูนย์ ที่ไม่เคยมีรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ไม่รู้เรื่องนี้เลยเรื่องเงินทอง
การเงินใช่แล้วก็พวกคำศัพท์ต่างๆที่ใช้ในตลาดหลักทรัพย์หรือว่า
การลงทุน ครับ
ในของบริษัทการเงินทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะต้องไปซื้อดิกชันนารีมาเลยนะคะว่า
การเงินต่างๆศัพท์เฉพาะเลย
ศัพท์เฉพาะแปลว่าอะไรบ้างซึ่งเขียนก็เออมันสนุกดีนะท้าทายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมแต่หลังจากนั้นก็ย้ายเข้ามาเปลี่ยน field มาอยู่วงการของ PR
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงแรมอีกครั้งหนึ่งเป็นการท่องเที่ยวเหมือนเดิม
ใช่ การท่องเที่ยวเหมือนเดิม
อืม
ตอนนั้นก็อีกแหละค่ะเริ่มต้นด้วยศูนย์เหมือนกัน
เอาอีกแล้ว
คือตั้งแต่แอร์ก็เริ่มด้วยศูนย์การเงินก็เริ่มด้วยศูนย์การโรงแรมก็เริ่มด้วยศูนย์เหมือนกันเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้ด้วยนะก็ลองสมัครเข้าไปดูแต่ว่าเพื่อนๆก็พูดว่าเออเขมน่าจะลองทำเพราะว่าด้วยนิสัยใจคอ ท่าทางลักษณะน่าจะทำได้อะไรเงี้ยก็เลยโอเคลองไปทำดู แล้วก็เลยค้นพบว่าเออ
เหมาะกับอาชีพนี้
เหมาะ เหมาะกับดิฉันเหมาะกับอาชีพนี้มากอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผมถือว่าเป็นประสบการณ์มากมายในชีวิตเลย
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเองก็ได้เรียกว่ากลับมาเข้าสู่วงการท่องเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่างานทุกอาชีพที่คุณเข็มทำมาโดยตลอดเนี่ยก็จะต้องเที่ยวด้วยเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ก็จริงๆเข็มก็ทำมาหลายหลังทำมาหลายสาขาว่าได้นะคะเพราะว่าโฆษณาก็เคยทำแล้วก็อสังหาก็เคยทำอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า
อืม ครับผม
คือไอ้เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ชอบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว
ส่วนตัว
เพราะว่าใช่เพราะว่าตอนทำงานบริษัทเนี่ยไม่เคยมีวันลาต่อปีเหลือเลยพอวัน long weekend ปุ๊บไม่เคยอยู่บ้าน
น่าสนใจมากๆนะครับชีวิตคุณเข็มเรียกว่าเป็นช่วงแรกที่เราเริ่มคุยกันถึงชีวิตส่วนตัวซึ่งบางมุมเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เธอทำอะไรมาบ้างเพราะว่าบางครั้งเองก็เป็นเบื้องหลังมากกว่านะครับหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสเองหรือว่าเป็นวงการเลขานุการด้านการเงินด้านของ PR เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาคุยกันต่อดีกว่าว่าทำอย่างไรถึงจะมีประสบการณ์ท่องเที่ยวมากมายขนาดนี้จนวันนี้มาทำเว็บไซต์ส่วนตัวและก็ Pocketbook นะครับติดตามกันได้ช่วงหน้าครับ
คิดถึงนีโม่เนาะไม่น่าเอาไปปล่อยเลยอะ
ไปหากันไหม
สิทธิพิเศษเฉพาะนกแฟนคลับ บินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชาจากคนละ 2,200 บาท เหลือคนละ 600 บาท คลิกเลยที่ nokair.com ถึง 30 กันยายนนี้
สวัสดีกรุงเทพรายการแรกที่อัปเดตสังคมเมืองก่อนใครทุกข่าวสารและอีเวนต์ของคนกรุงเกิดขึ้นที่นี่ พร้อมท่องเที่ยว trendy มีสไตล์แนว Anywhere และปิดท้ายด้วยการแชร์มุมมองคนดังกับพันประภาทอล์ก พบกับสวัสดีกรุงเทพพรีเมียร์ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มทาง TNN2 True Vision ช่อง 8 Anywhere ฉบับนี้พบกับ Eco Echo Issue Green London ท่องมหานครที่มีพื้นที่สีเขียวอันดับแรกของโลก ปางอุ๋ง The Northern Dream Highland Different Touch in Indonesia สัมผัสที่แตกต่างขึ้นสู่ยอดปล่องภูเขาไฟ ลงดำน้ำดูปะการัง และนั่งเรือชมโลมา และปิดท้ายด้วย The Big One of เขาใหญ่ พบช้างใจดีที่เขาใหญ่ Anywhere be what you want to be
ค่อนข้างที่จะเงียบลงไปหน่อยนะคะซบเซาลงไปหน่อย แต่ สังคมไทยก็เรามีสปิริตดีมากเห็นไหมวันนี้ก็ยังมีงานก็ยังจัดงานกันอยู่อะใช่ไหมซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะให้สถานการณ์ทำให้พวกเราหยุดชีวิตของเรายังไงเราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของพันประภาทองนะครับเราคุยค้างกันไว้กับสาวเก่งที่มากความสามารถจริงๆแต่ว่าล่าสุดก็หันมาเอาดีด้านของการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นอาชีพที่เธอรักแล้วก็เวลาส่วนตัวนั้นใช้เวลากับการท่องเที่ยวมากที่สุดแล้วนะครับเรามาคุยกันต่อกับคุณเข็มครับคุณเข็มต้องถามนิดนึงครับว่าหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับงานหลากหลายอาชีพด้วยกันทำไมถึงหันมาเอาดีกับเรื่องของการท่องเที่ยวล่าสุดเลยก็คือมีการทำเว็บไซต์ส่วนตัว World Travel Joy ตรงนี้เนี่ยที่ไปที่มาของการสนใจมาเปิดเว็บเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันมาจากไหนครับ
ต้องเท้าความก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขมอ่ะไม่ได้คิดที่จะมาทำอะไรอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็เรื่องของการเป็นนักเขียนด้วยนะคะ
อือฮึ
แต่ด้วยความที่ว่าเขมเนี่ยไปภูฏานมา แล้วก็โอเคพอดีเจอไปกับเพื่อน
อืม
แล้วก็ไปกันมา แล้วก็กลับมาชอบมาก ชอบแบบประเทศคือมันเป็นประเทศที่สงบ แล้วก็เป็นประเทศที่ผู้คนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนภูเขา ซึ่งจะต่างกับเราที่อยู่บนชาวเมือง
ใช่
เขาจะไม่มีสนใจอะไรทั้งนั้น เขาอยู่เหมือนแบบ ครอบครัวใหญ่ๆอะค่ะ มีความสุขอยู่ได้เท่านั้น เหมือนพอเพียงอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลย
อืมอืมอือฮึ
ซึ่งแบบ มันเป็นอะไรที่เข็มเห็นแล้วรู้สึก ปลื้มใจแล้วมันเป็นโอเคมันไม่ได้เจริญเหมือนประเทศที่เราเห็นหรือว่าเจริญเท่าประเทศเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันเป็นประมาณว่า30ปีที่แล้วได้
ย้อนกันไปตรงนั้น
ใช่อะค่ะ แล้วกลับมาก็เอายังไงดี ก็เลยแบบโทรไปหนัง